สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ามากินข้าวแลงนำเพอีกแล้วมื้อนี้ตาหน่อยเฮ็ด สะเอะตุนไข่แล้วก็ย่างกุ้งให้นี่กินกุ้งไปเบิด2โต กินเอากินเอาอยู่จ้ะ
จะเออท่าน ข้างนอกหนาว
<laughs> หนาวคักจ้าพี่น้อง หนาวเพกับนี่เนี่ยอาบน้ำตั้งแต่บ่าย 3พุ่น
นี่มาทูจ้าก่อน
นี่มาจ้าป้าป้านานาแน่เร็วๆจ้าแน่เร็วๆลูกเร็ว จ้า
โอ้ขาวเนี่ย
มากินข้าวในบ้านเพราะว่ามันหนาวจ้ะพี่น้องอยู่ข้างนอกบ่ได้
ฝนกันลงพร้อม
จ้าฝน ลงเม็ด
จักสิเฮ็ดหยังให้
ยังมีละ
ไปใส่กับบ่ได้ คิดว่ากุ้งมีกุ้งอยู่ ข้าวต้ม ผักก็ บ่มีดอกพี่น้อง
ย่าเอาข้าวโพดเห็นเหมือนนั่นบ่ย่าเอามาให้
อีหยังบักเขีย
บักเขือ
ใส่ถุงไว้ใส่ตู้แช่ไปแล้ว อย่าสาเด้อแม่เอ้ยอย่าสาเด้อมันเหยียบบ่ได้ดิเนี่ย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยง โตขึ้นจะได้เป็นนักบอล โตขึ้นจะได้เป็นนักบอลทีมชาติ
มื้ออื่นเพื่อว่าสิส่งปลาส้มก่อน
โอ้
ถ้ามันตกกะเนื้อก็ยังบ่ทันได้ส่ง ส่งปลาส้มพวกปลาส้มพวก
เอา อู้เตะเตะ
อันไหนที่เราส่งได้ก่อนเราก็ส่งก่อนเนาะพี่น้อง อันไหนที่ยังส่งบ่ได้เราก็ ยังบ่ได้ส่ง
เตะเตะเตะ
แซ่บ
เตะ เตะ
อย่าหัดลูกเล่นคือผู้ชาย ไปเล่นเมาะๆแมะๆคือผู้หญิงเนี่ย มันสั่นแนวผู้ชายเล่นบ่หั่น
โอ้เตะดีนะ เตะไปเตะไปเตะไปเตะ ไปเตะ เตะเตะมึงกันนะเป็นนักฟุตบอล นักฟุตบอล เด็กหญิงแพทองทอน
ชื่อก็ยาวนามสกุลก็ยาว
หนูแพทองธารนะครับ น้องเนเน่นะครับเลี้ยงบอลเข้าสโกแล้วครับ เขาเปิดตู้เย็นแล้วครับ เขาจะเอาอะไรครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เอา ไปกิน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  มันบ่มีหยังเย็นดอก
แล้วจะได้ไปซื้อนั่นแล้วให้
กินนมปะกินนมปะ กินนมปะ
ซื้อแนวปิดตู้เย็น
กินนมกินอีหลากินนมเหรอปะเอากินนม กินนม
หัวกุ้งมัน
เอาหลอดเอาหลอดปะ จุจ้า จุจ้าพอก่อน อ่ะ
เนื้อกับเนื้อทอดแต่มื้อเช้านี้แล้วพี่น้อง
ดูดไป
มันเหลือเราก็ใส่กระปุกใส่กล่องไว้
หาแม่ไปนั่งลงแม่ กินได้หรือเปล่า
ได้ จ้าป้าป้านานาได้ไหมจ้า จ้าเร็วๆจ้า จ้าจ้า จ้าแน่ลูกจ้าป้าป้านานาแน่เร็วๆเอาจ้าจ้าจ้า
จ๋า
เอานั่งลงดีๆท่านพ่อจ้านั่งลงดีๆแม่ที่กินข้าว
แก่เด้เฮ้ยแก่ มา แก่เฮ้ยไปนั่งข้างแม่ไปนั่งข้างแม่ไปนั่งข้างแม่ดีๆนั่งลง
ไป พาไปบ้านย่า ป้าด่วนไปยู่รถให้ รถ
ไปยัง
รถติดลม
รถเจ้า
เนี่ยว่าโอ๊ย ป้าด่วนว่าโอ๊ยก็อย่าโอ๊ยไรพอป้าด่วนนะ ป้าด่วนเราไปเก็บบักแข้ง
เอาหลอดใส่นี่มันจะเลอะเสื้อผ้า
เอาหลอดใส่
มานี่ พ่อเอาหลอดใส่ให้
พอมันยี่เฮียใส่เฮียนได้หมดขึ้นได้พอ
บ่เฮียดอกหู้น้อยๆนึง ดูด
แซ่บเลยสิพี่น้อง
คอยตุ้นไข่บ่เป็น
แล้วใส่น้ำในหม้อหลายโพด เพราะถ้าเขาใส่น้ำหลายมันสิฟงขึ้นนะ สิฟงขึ้นในถ้วย
บ่เฮียแล้ว
เฮียกุนยศเจ้าคุณ
ไหน
ย่านอนห่มผ้าอยู่ไปถามข่าวย่า อีหล่าบ่เข้ามาเบิดมื้อเลยซั่น เข้ามาแล้วฝนตกซั่นดอก เห็นเอื้อยดีใจบ่ครับ
หลุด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  หลุดหลุดหลุดพ่อเอาใส่ให้ ชอบกินอะไร
พิมพ์ไม่เพิ่นว่า
นี่ เอาใส่เอาใส่ ชอบกินอย่างนั้นเหรอ
อากาศมันหนาว อากาศมันเย็น
สลัดใส่สลัดใส่อ๋อ
ปันหน้าหนาวเอาโลดพี่น้อง อยู่ข้างนอก เบิ่งที่บ่ได้คนไข้คนป่วยจั่งใด สองมื้อร้อน
อร่อยไหม อร่อย
สามมื้อฝนตก
อร่อยไหม
มามื้อนี้หนาวอีกอะ
อร่อยไหม อร่อยยกโป้อร่อยไหม
โลกเปลี่ยนไปซุมื้อซุมื้อ จากที่มีหน้าร้อน หน้าฝน หน้าหนาว นี่ก็สิมีแต่หน้าฝนกับหน้าหนาว
น้ำจิ้มยังไงสุดยอดปะบ่เผ็ด แม่นปะ
แม่น เจ้าเอาพริกหยังตำ เจ้าคือตำได้ดีแท้
พริกหวาน ข่อยเฮ็ดกับข้าวนี่พิถีพิถัน รังสรรค์
ข้อยกินสองตัวเจ้ากินสอง
กินกินเลย กุ้งนี่แพ้ว่าซื้อมาโตดิ้นตับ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 เลยพี่น้อง
ว่าสิซื้อมาไว้ให้แช่ไว้ให้เนเน่
แต่ว่าเพิ่นก็กินสมอันนั้นอยู่
สมเฮาซื้อมาไว้ให้
สมเฮาถึงมันสิแพงแต่ว่าเฮาก็ซื้อมาเฮาก็ค่อยๆย่าง ได้หลายโตเด้
บ่ได้ย่างทีเดียวเด้พี่น้อง
มันโตขนาดนี้แหละกุ้งบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าแต่หน่อยก็ย่างทีละ5โต6โตไว้ให้ลูกกิน ก็เหลืออีก โลนึงได้อุ้ย
เดี๋ยวอยู่
เป็น 10
เพชรซื้อมาตั้งแต่มื้อพุ่นเด้อน่ะ
เป็น10
เอาแต่หน่อยเอาใส่ซองฟรีซใส่อั่นตู้แช่แข็งไว้
ตู้ฟิต
มันก็ยังสดคือเก่าพอเราเอาออก
อร่อยไหม
เฮ็ดหยัง
กินนม
กินได้อีหลีเนเน่
ให้กินนมเปรี้ยวเพิ่นยังบาง
เพิ่นขี้แก่น
เพิ่น ยังขี่บ่แกนไหมขอโทษขออภัยนำพี่น้อง
ที่บอก
กินข้าวบ่เลย
บ่เป็นหยังเว้าตรงๆ
เว้าเรื่องลูกเนาะ ก็ให้กินนมเปรี้ยวนำ
เพิ่น
ผลไม้ก็ให้กินนำบักส้มบักแสว บักม่วงจั่งซี้ก็ให้กินนำ บักขามก็ให้ จ้ำแจ่วให้เพิ่นกินนำ
เพิ่น2 ปีแล้วเพิ่นสามารถกินได้แล้วพี่น้องแต่ว่าเราก็เบิ่งของมักของดองอย่าให้กินหลาย เขาก็ให้กินอันใดที่กินได้ ว่าเพิ่นก็มีแขวแล้วเนาะ
กับแหนม
ที่ว่าจะหวงจะห้ามกะ ถ้าอีลูกขาดสารอาหารขาด
กับแหนมหนึ่งเด้อ แหนมนี่มากคัก
แหนมแม่เฮ็ดเนี่ย ลักไป
รักกัน
ทางแค่เผลอ
รัก
พี่น้องคิดเบิ่ง แพ้เฮ็ดแหนมไว้เนี่ยแพ้เผลอเด้อนี่จักมันลักไปแต่ยามไหนพุ่น
รักไปกัดบุญเลย
เรียกไปเสี่ยงกินเด้ บ่แม่นว่า
กินหนังพร้อมเนี่ย
บ่แม่นว่าอันกินต้นหนาเฮาเด้ไปลักแอบลี้กินย่านเฮาเห็น กัดได้พร้อม
กัดถุงเนาะ กินด้วย
พี่น้องว่าบ่ให้เฮ็ดตีสิไปไส
แม่ประเทศมัดมัดมัดเป็นตุ้มเป็นตุ้มไว้
แนวเฮาบ่ให้กินแนวเฮาบ่ให้กินกินลักกินดี
ดื้อ บ่แม่นลูกเจ้าของบ่ดื้อเด้พี่น้อง
เจ้า เนี่ยดื้อแต่ว่าเวลา พ่อกับแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานรู้จักความ
มาเข้าทั้งพี่ หนูสิเอาหยังเอาหลอดบ่ หลอดอยู่ไสหนูไปแย่ แย่ลงหูมันไปเอ้านี่เอ้าเอ้า อย่าเฮ็ดเฮียเด้อมดขึ้นเด้มดขึ้นเฮียนเด้ เอามาสอดดิ
เพชรมีหยังเพชรก็อยากซื้อมาให้ลูกเพชรกินเด้พี่น้อง
เอามาสอดนี่
เพราะว่า เป็นหยังวะจิ
อร่อยไหม
ลูกเพชรกินของบ่เป็นตาเสียดาย
อร่อยไหม อร่อยไหม
เพิ่นกินคือกินเบิดนะ เพิ่นกินบ่แม่นว่าเนี่ยนมคือจังซั่นเพิ่นก็กินจนเบิดขวดเด้เพิ่นจังวาง
พุ่นไปกินพุ่นไปกินดิ
มาเด็กน้อยทางเพิ่นน่ะ
โอ้
สิเจาะไว้เต็มตู้เย็นเลยเด้ซื้อนมยี่ห้อใดก็ช่างสิเจาะเจาะเจาะแล้วน่ะนี่สิกินเป็นขวดเป็นขวด
บ่ต้องเข้าไป
กินเป็นกล่อง
แย่อยู่ในหัน
เข้าไปว่าท่านได้แม่บ่ทันได้เข้าไป ขี้เกียจเข้าบ้านแล้ว
โอ้ยเสียใจแท้
กินนี่ต่อ
อีหล่าอาบน้ำหนาวบ่ แม่นแล้วพอ สูบน้ำให้อาบใหม่ๆเนาะมันก็บ่
อาบน้ำตะบ่าย 3พอพานี่อาบน้ำมันหนาวพี่น้องอันสูบน้ำบาดาลแม่ขึ้นมามันอุ่น มันอุ่นแล้วมันเลยอาบได้
น้ำบาดาลนี่อุ่น
มันอุ่นเพชรก็เลยอาบได้
แล้วเวลาร้อน อาบก็เย็น
มันอุ่น
มันแปลกเนาะ
เพชรก็เลยอาบได้เพชรก็เลยอัน คันซั่นก็สิได้เซ็นน้ำอีกละ พอดีตาหน่อยสูบขึ้นมาก็เลยว่ามันอุ่นก็เลยอาบ พี่น้องข้าวต้มมัด ใส่กล้วย
อย่าไปโกดอย่าไปโกดกล้อง <laughs> หุ่นไปหาแม่ไปจ่าเร็วไปจ่าป้าป้าไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นเทขวดเบียร์พ่อจ้อย
เพชรเป็นคนมักกินข้าวต้มมัดเด้พี่น้องข้าวต้มผัดเพชรบ่เท่าใด มา ถ้าเทียแต่น้อย ช่วงนี้ห่างบ้านบ่ได้ดอก ย้าน ถ้าเทียลมเทียหยังมา เฮาไปไสบ่ได้ เทียลมเทียหยังมาเฮาสิบ่เห็นว่าบ้านเฮาเป็นอิหยังจั่งใด
เปิดไฟพร้อม ต้องมีคนหนึ่งอยู่บ้าน
เพชร เว้าซื่อๆเด้แต่พี่น้องเพชรเว้าซื่อๆตั้งแต่เพชรมีเรือนมีเรือนเพชรมาเนี่ยเพชรบ่อยากไปไสเลยเพชรบ่อยากไปนอนไสเลยเพชรอยากนอนอยู่แต่เรือนเจ้าของ อยากนอนอยากแยงเรือนเจ้าของ ห่างมื้อเพชรเบิ่งเพชรก็แยง นึกว่าบ้า กูบ่คิดว่าสิมีมื้อจั่งซี้ บ่คิดว่าเจ้าของสิมีบ้าน บ่คิดว่าเจ้าของสิมีหม้องอยู่อาศัยเป็นของเจ้าของใช่ไหม เคยอยู่แต่ห้องเช่าเนาะพี่น้อง ดีใจดีใจ ดีใจแฮงดีใจแบบบอกบ่ถูกอะ เบิ่งอันนั้นอันนี้ก็ของเฮาเด้น้ออันนี้ก็ของเฮาเด้น้อ รักษาไว้ให้ลูกยามลูกส่วนลูกสิใหญ่เนาะ
มา
เฮาก็ รักษามันไว้ให้ลูก
มันเจ็บด้วยน่ะ
อิหยัง
มา ก็กินกินจนเหมือนได้พี่น้องก็เรื่อยเรื่อยของเรา พวกน่ะ กินข้าวต้มหมด ตับหนึ่งกินข้าวหมดตับหนึ่ง
ไผ
เจ้า
สองข้าวต้มหมดสองอัน
เดี๋ยว
ข้าวหมดจานนึง บ่อ้วนเลย
ก็ค่อยเฮ็ดค่อยแปลงไปนั่นล่ะพี่น้องเฮา บ่ได้ ยึดติปานใด เฮามันก็บ่ได้ใช้อิหยังมากมาย ทีวี ตัวน้อยแทบสิบ่ได้เบิ่งเลย
บ่ได้เปิดเลยถอดดากไว้
ย้านฟ้าลง
ย้านฟ้าลงโทรทัศน์ย้านโทรทัศน์เสีย
ตื่นเช้ามานี่ บ่มีดอกสิมานั่งเบิ่งข่าว หัวหมุนแต่เช้าๆพู้น
แปลกเด้พี่น้อง บางบ้าน ตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องเปิดโทรทัศน์ก่อนแต่ว่าบ้าน
เขาเจ้าเบิ่งข่าว
แต่ว่าบ้านเพชรบ่ สิเข้านอนที่ตื่นเช้าก็ช่างบ่มีการเปิดโทรทัศน์ เพชรลู่ใส่เวียกโลด เฮ็ดเวียกโลดแล้วเพชรก็บ่ค่อยเป็นคนมักเบิ่งเท่าใด เพชรบ่ค่อยมักเบิ่งเท่าใด อ่า
นอกจากเบิ่งใน Facebook ลางเที่ยเราเข้าไปจั่งซี้เวลาว่างเราไปเบิ่ง Facebook จั่งซี้เขาเจ้าก็มีข่าวมีหยังแม่นบ่ล่ะ เฮาก็พอได้ฮู้ว่าบ้านเมืองไปถึงไหน
แต่หน่อยนี่เบิ่งอยู่แต่ว่าเพชรเนี่ยบ่เบิ่ง <laughs> เพชรเล่นแต่เกม
เพราะว่าตาหน่อยต้องเช็ค
ลางเที่ยตาหน่อยมาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังเพชรยังบ่ฮู้เรื่องเลย
ตาหน่อยต้องเช็คข่าวสารบ้านเมืองว่ามันไปถึงไหน
นั่นแหละ
ให้มันทันโลกทันหยัง
แล้วมาถาม
เพราะว่าตาหน่อยอยู่ในอันนี้แหมใน โซเชียลมันก็ธรรมดาแหละเนาะ
อันนั้นเที่ยเรามาถามเรื่องข่าวเรื่องหยังเพชรว่าเพชรบ่รู้ <laughs> เพชรบ่รู้อีหลีพี่น้องผู้ใดถามอีหยังเพชรก็บ่รู้เออมื้อนี้พี่น้องถูกเลขบ่ เพชรถูก5 บาท
โอ้ย
เพชรได้300
ดี
ถูก5 บาท
เจ้าซื้อลอตเตอรี่ป่ะ
บ่
วันนี้เจ้าบ่ซื้อลอตเตอรี่จัก
งวดนี้ข้อยบ่ซื้อลอตเตอรี่เด้ข้อยซื้อแต่เลขนั่น10อัน50 บาทข้อยถูก5 บาท
หวยออกอิหยัง
42
ถ้าข่อยซื้อ
วันเกิดข้อยเด้ข้อยก็ซื้อตลอดข้อยซื้อวันเกิดข้อยวันเกิดเนเน่วันเกิดเจ้า ข้อยซื้อไว้ตลอด42 24 26
โอ้ไม่ใช่หัวแม่
1991มันผัดออก09
เออมันไม่ดีเดี๋ยวมาดู เอ้า เฮ้ยพี่เน่
เน่เน่
พี่เน่
อย่าเฮ็ดแม่
เน่เน่เน่
แน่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  พูดฝนตกเสียงฝนเสียงฝน
อุ้ยอุ้ยกิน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 
ไปพี่น้องแพ้ไปก่อนเด้อจ้าเพชรยิพาเน่เน่เข้าบ้าน
เน่เน่
เพชรยิพาเน่เน่เข้าห้องแล้วเพิ่นเริ่มดื้อกับพ่อเพิ่นแล้วพ่อเพิ่นเอาบ่ฟังดอก ต้องแม่ไปจัดการ
หยุดไม่ต้องหยุด
นั่นหยุดมันเห็นบ่เพิ่นบอกพ่อเพิ่นน่ะหยุด หยุด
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 พี่เน่มาสั่งพ่อหยุดได้ไง
ไปพ่อไปเดี๋ยวแม่จัดการเองไปก่อนจ้าพี่น้อง
ไปก่อนครับ